ไอ้เหี้ย เฮ้ยเวเลยวะ โอ้โห ลุงดูแม่งระเบิดด้วยลุง โคตรช่วงชัชวาลเลยลุง ถ้าจะผ่านพ่อมึงรีบไปอยู่ไม่ได้แล้วเชี่ยไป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 
จอม จอม คุณ อ๋อ คุณเป็นอะไรไหม
นายมาได้ไงเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราไปกัน มาลุกขึ้นก่อน งั้นเดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนนะไป เดี๋ยวเราไปทางนี้กัน เดินดีๆนะ เราปลอดภัยแล้วนะคุณ โยไปช่วยเขาที
ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย
คุณไหวแน่นะไหว มาครับเดี๋ยวผมช่วย โอเคไหมครับ ค่อยๆหายใจนะครับ ค่อยๆหายใจนะครับ จอม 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 จอมคุณตั้งสติก่อน จอม
ติดใจละสิ ตามมาดูแบบเต็ม ๆ ได้ที่ YouTube Idol Factory Official ดูฟรีนะจ๊ะ